มีคำถามหนึ่งนะคะซึ่งหลายท่านอาจจะโดนใจต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะซึ่งจริงๆแล้วท่านอาจจะป่วยเป็นโรคเช่นโรคไตนะคะแล้วท่านจะทานอาหารอย่างเช่นอาหารเค็ม อะไรนะคะไข่เค็มดองบ้างหรืออะไรที่เค็มน่ะลูกๆก็จะห้ามทีนี้การห้ามเนี่ยมันจะคล้ายๆไปดุท่านแต่เจตนาคืออยากให้ท่านมีสุขภาพดีอยากให้เราอยู่กับพวกเราไปนานๆมันจะบาปไหมเจ้าคะ
อ๋อไม่หรอก <coughs> เออ ไม่เป็นไร แต่การตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ที่ดีที่สุด โยมจะตอบแทนยังไงเนาะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ โยมนึกกันออกไหม โยมอยากตอบแทนบุญคุณพ่อแม่โยมทำยังไงกันบ้าง นะ เลี้ยงดูท่านใช่ไหม พาท่านไปรักษายามเจ็บป่วยไหม อ่า หาบ้านเรือนให้ท่านไหม อ่ามีอะไรอีกอ่ะ นะ ชื่อว่าเป็นการตอบแทนแล้วหรือยัง พุทธเจ้าบอกยังเลยนะ อืม พุทธเจ้าบอกว่าแม้เธอเนี่ยจะแบกพ่อและแม่ด้วยบ่าสองข้าง ป้อนข้าวป้อนน้ำท่านตลอด ท่านอุจจาระปัสสาวะลดเราตลอดทั้งร้อยปี ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ เพราะพ่อแม่นั้นมีบุญคุณมาก ถึงแม้จะยกราชสมบัติให้ทั้งแผ่นดิน ให้กับพ่อแม่ก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เลย แต่บุตรคนใดยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทา คือให้มีศรัทธาในตถาคต ยังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้มีศีลสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ให้มีจาคะสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้สามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทา ด้วยการทำสี่อย่างเหล่านี้ ชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้วและตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดา ให้ทำสี่ประการ เพราะพ่อแม่ของเรากำลังจะได้ความเป็นอริยบุคคลขึ้นมานะ ได้ความเป็นพระอรหันต์ไม่ต้องตายอีกต่อไปได้นิพพาน นะ คือสุดยอดยิ่งกว่าการได้ราชสมบัติทั้งแผ่นดิน นะนี่พระเจ้าบอกอย่างนี้ นั่นคือพ่อแม่เนี่ยมีบุญคุณมาก นะ วิธีตอบแทนที่ดีที่สุดคือให้ธรรมะกับท่าน ให้ท่านมีศรัทธาในพระพุทธเจ้า นะอย่าให้คนอื่นเนี่ยดึงศรัทธา ท่านจากพระเจ้าไปได้ นะเพราะเมื่อท่านศรัทธาพระเจ้าแล้วเนี่ยท่านก็จะมาประพฤติปฏิบัติตามที่พระเจ้าสอน นะ และท่านก็จะได้อมตะธรรมคือความไม่ตายนั่นคือสุดยอดนะ
คุณเจ้าค่ะเมื่อสักครู่พ่อแม่นะคะทีนี้ลูกที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่นะคะพ่อแม่จะต้องปฏิบัติอย่างไรนะคะที่ให้ลูกเชื่อฟังเพื่อไม่เป็นบาปแก่ตัวของลูกนะเจ้าค่ะ
เออ พ่อแม่เนี่ยมีหน้าที่ต่อลูกอย่างไรเราไปดูในเรื่องของทิศหก นะ พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย ได้บัญญัติหน้าที่ ลูกทำต่อพ่อแม่อย่างไรพ่อแม่ทำต่อลูกอย่างไร มีให้ครบแล้ว นะ การที่พ่อแม่ทำต่อลูกเนี่ยนะเราก็จะเห็นขึ้นในจอ พระเจ้าจะบัญญัติหน้าที่หมดนะนายต่อบ่าวบ่าวต่อนายนะเพื่อนต่อเพื่อนด้วยกันทำอย่างไรครูอาจารย์ต่อศิษย์ศิษย์ต่ออาจารย์นะ พระเจ้าบอกว่า <coughs> ท่านเลี้ยงเราแล้วเราจักเลี้ยงท่าน นะ อันนี้บุตรพึงทำต่อบิดามารดานะ เราจักทำกิจของท่านเราจักดำรงวงศกุล เราจักปฏิบัติตนเป็นทายาทเมื่อท่านทำกาละล่วงลับไปแล้วเราจะกระทำทักษิณาอุทิศท่าน นี่ห้าประการ พ่อแม่ทำอย่างไร หนึ่งห้ามเสียจากบาป สองให้ตั้งอยู่ในความดี สามให้ศึกษาศิลปะ สี่ให้มีคู่ครองที่สมควร ห้า มอบมรดกให้ตามเวลาแหมข้อที่ห้านี่สงสัยลูกจะชอบเนาะ อืมมอบมรดกให้ตามเวลา นะ นี่ฐานะห้าประการ ที่มารดาบิดาเนี่ยพึงทำแก่บุตร นะ ถ้าทำห้าประการนี้แล้ว บุตรยังไม่ดีเนี่ยอันนั้นก็เป็นเรื่องของบุตรแล้ว นะชื่อว่าพ่อแม่ได้ทำหน้าที่ตัวเองสมบูรณ์แล้ว ก็ต้องปล่อยวาง เข้าใจไหม